สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ เลขก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดสุดท้ายของปี สองห้าหกหก เลขที่ออกก็คือข้างบน ห้าสี่สี่ ข้างล่างก็คือ แปดเก้า ที่ท่านผู้ชมท่านใดถือเลขนะคะ ถ้าถือก็ดีใจน้ำเนาะ ถ้าไม่ถูกก็เดี๋ยวปีหน้าเนาะค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ากับคอยลุ้นกันไหมเนาะ สำหรับคนที่ถูกก็ขอแสดงความดีใจด้วยเนาะก็แต่ในช่องเนาะค่ะ คำเกี่ยวซิมาเอาถึงในช่อง ก็มีท่านที่ฝันแม่นอยู่หลายท่านอยู่ สำหรับเลขที่ฝันแม่นก็มีเลข แปดเก้า ส่วนเลข ห้าสี่สี่ ไม่มีคนฝันเกี่ยวเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเป็น สี่สาม สี่สอง หรือ ห้าสี่สี่ห้า หลายท่านมาก ห้าสี่สาม ก็มีพ่อเอ็กเนาะ แต่เลขมันออก ห้าสี่สี่ สี่สี่ ไม่มี มีแต่ สองสี่ สี่สาม สี่ห้า หลายแห้ง พ่อเอ็กนี่วิดแค่เต็มเดียวเอง คุณพ่อฝันว่า ห้าสี่สาม เนาะค่ะ แต่ว่า แปดเก้า อ่ะ มีหลายท่านที่ฝันแม่นเนาะค่ะ อันดับหนึ่งเลยก็คือคุณแม่หญิง แม่หญิงนี่เลขเข้าหลายต่อหลายงวดมาแล้ว โค้งสุดท้ายที่คำเกี่ยวนำเสนอให้เบิ่งเนาะค่ะ เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ ก็คือคุณแม่ฝันย้ำและแม่ก็มั่นใจว่าเลขเข้า เลขที่คุณแม่มั่นใจก็คือเลข แปดเก้า แปดเก้า ก็คือคุณแม่ฝันเห็นแม่ของตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ จะเอาแม่ไปเผา คุณแม่ก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นเลข แปดเก้า อายุของแม่ ตอนที่เสียชีวิตคือ แปดสิบเก้า ปีเนาะค่ะ ออกจริงๆค่ะ แปดเก้า แม่หญิงก็ต้องถึงแน่นอนเนาะค่ะ เพราะว่าท่านซื้อไว้เนาะ แล้วก็คุณแม่บอกว่าชอบเลข สองสี่ มันออก สี่สี่ เนาะ สองสี่ นี่ดังมาก แล้วก็เป็นเลขอั้น แต่มันไปออกเป็น สี่สี่ ปีนี้ออก สี่สี่ สองครั้งแล้ว ปี หกหก นี่เนาะค่ะ แล้วก็ต่อมาน้องจอย อันนี้น้องจอยฝันว่าเห็นเลข น้องจอยฝันเห็นเลขตอนแรกเห็นเป็น แปดเก้าสอง เลขออกจริงๆค่ะ แปดเก้าเก้าแปด เลขมันออก แปดเก้า เนาะ น้องเห็น แปดเก้าสอง ครั้งแรกเลย คือเห็นชัดเลยนะคือ แปดเก้าสอง เลยที่น้องเห็นชัดเนาะ พอขยี้ตามมาอีกครั้งหนึ่งก็เห็นลางๆเป็น แปดเจ็ดสอง แต่ที่น้องเห็นชัดก็คือ แปดเก้าสอง มันออกจริงๆ เลขน้องจอยนี่ก็ไม่หลุดเลยเหมือนกันเนาะ ฝันแม่นมากค่ะ สำหรับน้องจอย น้องจอยค่ะ ฝันแม่นค่ะ เดี๋ยวรองวดต่อไปเนาะค่ะ ต่อมาคุณพ่อชัยฝันโค้งสุดท้าย ฝันว่าพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าก็คือพ่อตาเนาะ พ่อตาจะแบ่งที่ให้ สิบหก ไร่ อายุของพ่อตาก็คือ แปดสิบเก้า ปี คนในฝันเนาะพ่อตาเอาก้อยเนื้อให้กินแล้วก็แบ่งที่ให้ด้วยแบ่งที่แบ่งโฉนดให้เนาะอายุพ่อตาก็คือแปดสิบเก้าคุณพ่อตีใส่อายุพ่อตาเลยก็คือแปดเก้า ออกจริงๆค่ะแปดเก้า พ่อชัยนี่ก็ฝันแม่นมากๆอีกท่านหนึ่งเนาะแตกสามตัวก็เคยเนาะค่ะสำหรับคุณพ่อชัยเนาะ ต่อมาคุณยายหนุ่ม คุณยายหนุ่มนี่ฝันเห็นรัชกาลที่เก้า เหาะมาที่บ้าน รอบก่อนนู้นคุณยายเคยฝันเมื่อปีที่แล้วเนาะมันก็เคยออกแปดเก้า
แปดเก้า
แล้วงวดนี้ก็ออกแปดเก้าอีกก็คือยายหนุ่มนี่ฝันแม่นมากก็คืออายุของรัชกาลที่เก้ามันก็คือแปดเก้าอยู่แล้วค่ะออกแปดเก้าแล้วคุณยายก็ฝันว่า เอาเหรียญมาแจกเนาะเอาเงินมาให้เอาเงินเอาเงินมาให้ทานมาแจกทานเนาะค่ะแต่ว่ามันมีแต่แบงค์ห้าร้อยเนาะที่คุณยายบอกเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็คุณยายก็ตีให้เป็นศูนย์เก้าแปดเนาะคุณยายก็บอกว่าให้กลับด้วยแปดเก้าเก้าแปดแต่จริงๆแล้วหลายๆท่านก็มาตีให้คุณยายว่าแปดเก้าทั้งนั้นเลยเพราะว่าคุณยายเคยฝันเมื่อปีที่แล้วเมื่อมันออกแปดเก้าเนาะค่ะคุณยายหนุ่มก็ฝันแม่นมากตั้งแต่ออกพรรษามาเลขยังไม่หลุดเลยนะคะสำหรับคุณยายหนุ่มเนาะ
ครับ
ค่ะฝันแม่นมากฝันในรัชกาลที่เก้าแล้วก็ออกจริงๆ ต่อมาก็คือคุณแม่พรคุณแม่พรนี่ที่บอกว่าคุณแม่ระลึกชาติได้เนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นฝันว่าพญานาคงูพญานาคเลื้อยเข้าปาก คุณแม่ก็ตีว่าพญานาคเป็นเลขเก้า ปากก็คือเป็นเลขแปด แม่ก็ตีเป็นเก้าแปดแปดเก้า ตีเป็นเก้าแปดศูนย์เนาะแล้วคุณแม่ก็บอกให้ตัดเล่นด้วยอันนี้คุณแม่แม่เข้ามาในช่องเป็นครั้งแรกเนาะ เคยเข้ามาตอนนู้นเป็นปีๆมาแล้วแล้วก็ห่างหายกันไปแล้วก็มาเล่าฝันครั้งนี้เริ่มใหม่ครั้งแรกเนาะก็เข้าเลยครั้งแรกแหกมาเนาะฝันว่าพญานาคเลื้อยเข้าปากออกจริงๆค่ะ แล้ววันที่คำแก้วเอาคลิปลงวันแรกเนาะเลขก็ไปออกหกเจ็ดลาวด้วยอายุของคุณแม่เนาะหกสิบเจ็ดเนาะ แล้วก็มาออกไทยแปดเก้า ถือว่าแม่พรนี่ฝันแม่นมากเนาะและคุณแม่ก็มีความเชื่อส่วนบุคคลด้วยว่าคุณแม่ระลึกชาติได้ จำลูกหลานที่เกิดเมื่อชาติก่อนๆได้เนาะเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะให้เขยอีสานใต้ไปทำคลิปว่าคุณแม่รู้ได้ไงว่าระลึกชาติได้แล้วก็จำได้อะไรได้บ้างเนาะมีคนบอกว่าอยากฟัง
ครับ
เดี๋ยวไม่แน่เนาะค่ะจะไปทำคลิปให้ดูเนาะคำเกี่ยวกับบอกค่อยพ่อจังสีคือกันเนาะก็เพิ่งจะมาเจอเนาะค่ะ ต่อมาน้องตะวัน น้องตะวันฝันว่าพญานาคเลื้อยมาที่บ้าน แล้วมาบอกว่าให้ไปหาหัวให้หน่อย ให้ให้ให้ไปทำหัวให้หน่อยแล้วก็พาเลื้อยออกไปแล้วก็ไปเห็นพญานาคเป็นรูปปั้นเนาะแล้วก็ไม่มีหัว แล้วก็น้องตะวันก็ให้ญาติให้น้าตีให้เนาะเขาก็ตีให้เก้าสี่แปดให้ตัดเล่นเนาะถ้าตัดเล่นก็เป็นเก้าแปดแปดเก้าพญานาคมันก็เป็นเลขเก้าอยู่แล้วเนาะค่ะ น้องตะวันเนาะค่ะก็ฝันแม่นอยู่น้องตะวันเนาะค่ะก็ถือว่าเลขเข้าแปดเก้า เลขของน้องตะวันฝันเห็นพญานาคเนาะค่ะต่อมาเลขของช่างนึก เลขของช่างนึกนี่ฝันว่าได้จับกุ้งกับจับ ปลาจับทั้งปลาทั้งกุ้งเนาะได้หลายแห้งจับใส่ของจนเต็มเนาะแล้วก็มีฤาษีมาบอกเลขเนาะ เลขที่ฤาษีบอกอ่ะสี่ห้าหนึ่งมันบ่ได้ออกเนาะแต่มันมาออกเลขที่เราตีว่าจับปลากับกุ้ง จับปลาก็แปดกุ้งก็เก้าเนาะมันก็แปดเก้าเก้าแปดอยู่แล้วเพราะว่าปลาแปดกุ้งเก้าได้ทั้งปลาทั้งกุ้งเนาะ ก็แม่นอยู่ค่ะตีเป็นเจ็ดแปดเก้าอันนี้คำแก้วตีเองเนาะคำแก้วบอกแล้วว่าเวลาดูเลขให้ดูในกระดาษมันจะมีเลขเพิ่มเติมอะไรใส่ไปให้เนาะ ค่ะกุ้งกับปลามันก็แปดกับเก้าอยู่แล้วค่ะก็ถือว่าฝันแม่นมากค่ะสำหรับช่างนึกเข้ามาใหม่สองงวดเข้าทั้งสองงวดเลยเนาะค่ะเดี๋ยวก็ตามกันในงวดของปีใหม่เนาะค่ะต่อมาเลขวิ่งเลขวิ่งงวดนี้ของพ่อวุฒิก็คือหลุดไป ทำเลขวิ่งมาสามงวดเข้าสองหลุดหนึ่งก็ถือว่าแม่นมากเนาะแต่เซียนตองเลขวิ่งยังไม่หลุดเลย เซียนตองให้วิ่งบนสี่เลขมาสี่สี่ค่ะถ้าเอาไปวิ่งนี่ได้สองเด้งเลยเนาะค่ะ เลขมาสี่สี่ ให้วิ่งบนสี่มาสี่สี่สำหรับเซียนตองเนาะแต่น้องจับให้สี่เก้ากับสี่หนึ่ง สี่ศูนย์มันมาสี่สี่เนาะค่ะแต่เลขวิ่งของเซียนตอง น้องบอกเองว่าไม่หลุด ไม่หลุดแน่นอนเนาะค่ะ ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะก็เสียดายตัวเลขของแม่ละอองงวดที่แล้วฝันสี่สี่เนาะก็ไม่ออก มาออกมาตามอีกงวดหนึ่งส่วนมากเลขของแม่ละอองเนาะค่ะสังเกตดูว่าจะตามมาออกอีกงวดหนึ่งตลอดสำหรับเลขของคุณแม่ละอองเนาะค่ะ ออกให้สี่สี่งวดที่ผ่านมามาตามออกงวดนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกหลายท่านที่ฝันสี่สองสองสี่ห้าสี่สี่ห้าสี่สามสามสี่เนาะมันไปออกสี่สี่ ค่ะก็เป็นเลขที่คำแก้วขาดบ่ถึงคือกันสำหรับหาสี่สี่คำแก้วก็ผิดหวังเหมือนกันค่ะค่ะคำแก้วก็เล่นห้าสามเลขฝันเนาะค่ะก็ไม่ออกมันออกสี่สี่เนาะค่ะก็เล่นเลขหลายตัวเหมือนกันค่ะแต่ก็มองข้ามเลขสี่สี่ไปเลยบอกคิดว่ามันสิออกอีกเพราะว่ามันออกมาแล้วเนาะสำหรับสี่สี่มันออกไปแล้วเมื่อเดือน ตุลา ออกไปเมื่อเดือนตุลาเนาะค่ะแล้วมันก็มาออกปลายปีอีกสี่สี่ ก็เสียดายค่ะบอเป็นหยังค่ะเรามีงวดหน้าเสมอค่ะอันนี้เป็นงวดใหม่แล้วก็เป็นปีใหม่ด้วยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายปีเก่าไปปีใหม่ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆมีความสุขกับการพักผ่อนในวันหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะขอให้พบเจอสิ่งดีๆจากนี้เป็นต้นไป ผ่านปีใหม่ปีเก่าจากวันนี้ไปก็ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญคิดอ่านสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการเนาะค่ะก็ถือโอกาสอวยพรปีใหม่ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีรวยๆในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปของ ปีใหม่ เลขออกวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกหก เพราะว่าวันที่ สิบหก เลขไม่ออกเนาะเดี๋ยวก็ติดตามชมแนวทางช่องเขยอีสานได้ช่องเขยอีสานใต้อีกเช่นเคยค่ะ จะนำเสนอ เลขฝันเลขต่างๆ เลขเด็ดเลขดีให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเคยฝันแม่น ก็อาจจะแม่นต่อไปเรื่อยๆ แล้วที่เคยแม่นบ้างหลุดบ้างก็อาจจะไปแม่นในปีใหม่ก็ได้ เพราะว่าดวงคนเรามันผลัดเปลี่ยนได้ตลอดเนาะก็ฝากติดตามรับชมช่องเขยอีสานใต้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คำแก้วแล้วก็บ่าวเมฆเขยอีสานใต้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ